สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง Sound Library ของ RD-88 กันครับ RD-88 มีเสียงให้เลือกใช้มากกว่า 3,000 เสียง รวมถึง Sound Engine ที่โด่งดังของ Roland อย่าง Supernatural Piano และ Electric Piano โดยเสียงต่างๆ จะถูกจัดเรียงอยู่ในปุ่ม Category อย่างเป็นระเบียบ และหน้าต่างในการเลือกเสียงขึ้นมาใช้งาน รวมทั้งใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เราจะเรียกว่า Scene ดังนั้น Scene จะเป็นหน้าหลักในการใช้งานของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ซีนนี้ใช้งานเสียงเปียโนเสียงเดียว ซึ่งใส่เอฟเฟกต์ในซีนแล้ว หรือใช้งานแบบผสมเสียงในโหมด Dual หรือแบ่งเป็น 2 part ในโหมด Split ตัวเลขขนาดใหญ่ที่มุมซ้ายของหน้าจอ คือ Scene Number เมื่อกด Enter ขณะที่ไฮไลท์อยู่ที่ Scene Number เราจะเห็น Scene List ซึ่งจะถูกแบ่งตาม Sound Category เราสามารถใช้ปุ่มลูกศรซ้ายขวา หรือปุ่ม Category เพื่อเปลี่ยนหมวดหมู่ของซีน และกดปุ่ม Exit เพื่อย้อนกลับมาหน้าซีน ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนเสียงที่เป็นสมาชิกในซีน ให้กดลูกศรลงมาเพื่อเลือกเสียง และกดปุ่ม Enter คุณจะเห็น list ของเสียงที่อยู่ใน Category ต่างๆ ใช้ปุ่มลูกศรซ้ายขวา หรือกดปุ่ม Category เพื่อเปลี่ยนหมวดหมู่ของเสียง และลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือกเสียงในหมวดหมู่นั้นมาใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะเล่นเสียงฟลุต เมื่อเราเลือกไฮไลท์ที่การเลือกเสียงแล้ว กด Enter จากนั้นเลือกหมวดหมู่ไปที่ Brass Wind โดยใช้ลูกศรหรือปุ่ม Category เลือกเสียงที่ต้องการ จากนั้นกด Exit ทำการบันทึกโปรแกรมลงไปในซีนใหม่เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไป โดยกดที่ปุ่ม Write